สวัสดีครับ ผมช่อง t a k i Channel วันนี้ผมจะมาทำไกด์ Sura จัม175 แล้วเริ่มต้นเก็บเลเวลยังไงนะครับผมเป็นคำถามที่ ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะถามกันเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำทั้ง 2 สายนะครับ ทั้ง Rampage Blast แล้วก็ Tiger Cannon นะครับว่าวิธีการใช้งานแล้วก็ของสวมใส่เริ่มต้นเนี่ยควรต้องทำของประมาณไหน แล้วก็เล่นยังไงนะครับผมก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งคลิก แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเริ่มต้นที่สาย Rampage Blast ก่อนนะครับผม Rampage Blast ให้รู้ไว้ว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ damage เนี่ย อาจจะมี 2 แบบนะก็คือ damage สดกับ damage กด Earthshaker แล้วจะแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็น skill ที่จะใช้ลูกแก้ว 3 ลูกตลอดนะครับแต่ว่าเราใส่ตัวเซตอันนี้ใช่ไหมครับเราใส่เซตอันนี้ก็คือเซต Sura 1 Sura 1นะครับถ้าจะแลกมาจากของฟรีก็ให้แลกเป็น Sura 1เมื่อกด skill Rampage Blast มันจะมีโอกาสได้เซนนะครับสมมติเรากดใส่พื้นเนี่ยปุ๊บเห็นไหมมันเซนมันจะขึ้นนะครับทุกครั้งที่กดมันก็จะมีโอกาสเซนแต่โอกาสมันก็จะมีไม่ติดบ้างนะครับนี่ไม่ติดเห็นไหมแต่ไม่ติดมันก็ยังใช้ได้เพราะว่าลูกแก้วเรามี15ลูกเรามีโอกาสได้ถึง5ครั้งนะครับ โดยปกติแล้วจะไม่หมดหรอกนะครับจะไม่หมดหรอกยากที่จะหมดเนาะพอกดไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะติดนะครับถ้าไม่ติดจริงคือตัวต้องซวยจริงๆเนี่ยอย่างเช่นเนี้ยอันนี้คือโดนหลายรอบแล้วยังไม่ติดเนี่ยถ้าลูกสุดท้ายนี้ไม่ติดอีกก็ เรียบร้อยอันนี้หมดนะครับแต่ถ้าหมดจริงๆเราก็ซี skill นี้ไว้ใช้อยู่แล้วไงเราก็ใช้นะครับมันก็มีบ้างที่มันจะไม่ติดบ่อยๆนะมันไม่ค่อยติดแล้วเห็นไหม โห พอลองปุ๊บนี่กลายเป็นว่าไม่ติดบ่อยๆเลยเห็นไหมนะครับมันก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่หมดหรอกเพราะว่ากดปุ๊บถ้ามันติดปุ๊บมันจะกลับมาเต็ม15ลูกเลยนะครับผม มันใช้ลูกแก้วใช่ไหม แล้วก็ <coughs> อย่าลืมใช้ skill Earthshaker ก่อนนะครับผมในการที่จะทำ damage นะครับ เรากดธรรมดาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ damage แค่นี้ใช่ไหมครับมันจะ damage เท่านี้แต่ถ้าเรากด Earthshaker เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับกดปุ๊บแล้วเรากด skill นี้ตามนะครับตัวนี้มี debuff ก็จะแรงขึ้น นะ แล้วก็อันนี้คือวิธีการใช้งานของ skill นะครับผมแล้วก็ item แนะนำสวมใส่เลยเนี่ยสำหรับผู้เริ่มต้นเลยที่เป็นแบบ RB งบน้อยก่อนนะครับผม RB งบน้อยเนี่ย หลักๆก็ใส่ของฟรีได้นะครับก็คือเป็นเลือกเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Rampage นะครับชื่อว่า Rampage มันจะมี2อาวุธนะ อาวุธหนึ่งชื่อว่า Tiger ชื่ออาวุธหนึ่งชื่อ Rampage ชื่อก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าเราไป Rampage ก็เป็น Rampage นะครับผมแล้วก็ ตัวอันนี้เนี่ยตัวเสื้อเนี่ยก็ถ้าแลกของฟรีมาแล้วออฟมันเนี่ยก็หา off attack 2ช่องนะครับแล้วก็ off delay นะที่เหลือก็ใส่ตามที่ตามเกิดได้นะครับผมแต่สิ่งที่อยากให้ทำในอย่างแรกเลยก็คือหมวกแลบนะครับผมหมวกแลบนี่ช่วยเพิ่ม damage Rampage ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ออฟ Master Archer 5นะครับ ที่เหลือก็ Cost Booster เนาะ Cost Booster นี่ก็จำเป็นนะไม่มีเล่นไม่ได้เลยลด cooldown นะแต่ว่ายังไงต่อให้ลดแล้วเนี่ย damage ก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับผมถามว่า damage เป็นที่น่าพอใจไหม ถือว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าใช้จริงเนี่ยสมมติต่อให้เรากด Earthshaker แล้วเนี่ย มันก็ได้ประมาณ 600,000 แล้ว cooldown นานมากนะครับนานแบบ นานมากครับบางอันนี้ให้รู้ไว้ว่ามันมีสายนี้แต่เอาจริงแล้วไม่แนะนำให้เล่นนะครับแนะนำให้เป็นอีกสายหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมี footage ให้ดูก่อนแล้วกันว่าเล่นสายนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะแนะนำอีกสายหนึ่งว่าสายนั้นจะเหมาะกับงบน้อยมากกว่านะครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำสายตัว Tiger Canon นะครับผมสายนี้เป็นสายที่ผมค่อนข้างแนะนำมากกว่าสายก่อนหน้านี้นะครับผมสายก่อนหน้านี้เนี่ยพอไม่มีของแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเล่นลำบาก cooldown นานใช่ไหมครับผมแต่สายนี้ damage ค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ข้อเสียคือคนที่เล่นไม่เป็น combo ไม่เป็นก็จะใช้งานไม่เป็นแล้วก็ใช้งานได้ไม่แรงนะครับผมสายนี้สายที่ดีนะสำหรับคนงบน้อยนะอันนี้ของผมก็ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ต้องอัพ skill เนี่ยอัพตามนี้นะครับจะมี buff ตัวนี้เพื่อฟื้นลูกแก้วนะครับเพื่อให้ลูกแก้วมันไม่เสียนะครับแล้วก็อัพอันนี้เพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความแรงให้กับ Tiger Canon นะครับแล้วก็อันนี้ลูกแก้วอัพอยู่แล้วเนาะแล้วก็อัพ Tiger เต็ม 10นะครับและอย่างหนึ่งที่ต้องอัพก็คือตัว Fallen อัพให้ได้ Level 6นะครับมันจะทำให้เราเสียลูกแก้วน้อยลงนะครับเสียลูกแก้วน้อยลงก็จะมีโอกาสที่ลูกแก้วจะไม่หมดเนี่ยมากขึ้นต่อให้อัพ skill เดียวเนี่ยมันก็บางทีมันก็อาจจะมีหมดบ้างเพราะว่ามันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ถ้ามันติดแล้วเราใช้ลูกแก้วน้อยลงด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยลูกแก้วไม่หมดได้ง่ายๆนะครับผมก็อัพ skill ตามนี้นะครับตัว buff ตัวอะไรนะ แล้วก็คือเราต้องจาก buff ก่อนนะครับ buff ก็คือ buff นี้ใช่ไหม buff นี้คือเพิ่มความแรง buff นี้คือ เพิ่มให้มีโอกาสที่ได้ลูกแก้วคืนใช่ไหมครับเราก็ buff ก่อนนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือ buff ก่อนเนาะ buff จะค่อนข้างนานนิดนึงนะมันจะติด fix นะครับ พอเรา buff ครบแล้วเนี่ยก็ กดลูกแก้วให้เรียบร้อยนะครับแล้วผมกด buff นิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวผมขอ buff เพิ่มนิดนึงนะอันนี้ก็คือ buff ที่เราซื้อกันอยู่แล้วเนาะในเกมนะครับ3-4 buff นี้จะเป็น buff ที่นิยมกันนะครับแต่ว่าต้องซื้อในเกมเท่านั้นไม่มีใน All in One เนาะ เรา Buff ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาเราก็ลืมแนะนำ status นะครับ status สำหรับสาย Tiger Cannon เนี่ยจะอัพประมาณนี้นะครับ จะอัพ VIT เยอะๆแล้วก็อัพ Strength แค่100เดียวพอนะไม่ต้องอัพเยอะมาก แล้วก็อัพ AGI 120นะครับอัพ AGI 120ถามอัพมาทำไมอัพมาเพื่อให้มันลด ความหน่วงของ combo ในแต่ละช่วง เพราะถ้าเราอัพ AGI น้อยเนี่ยมันก็จะ combo ได้ช้านะครับ แต่ถามว่าไม่อัพได้ไหมไม่อัพก็ได้ครับผมว่าอัพเป็นสายแบบสมมติว่าช่วงที่มันไม่มีรี status เนี่ยอย่างตอนนี้พวกที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันมีรี status ใช่ไหมเพราะเราอัพแบบนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีตอนเราขึ้นคลาส4เราจะเล่น EB เราค่อยรีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีรีจริงๆ ก็อัพเป็นสาย EB นั่นแหละเราก็แต่ว่าข้อเสียคือมันอาจจะ Tiger ช้านิดนึง แต่มันก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้ามันมีรีก็อัพแบบนี้ไปเลยอัพ AGI เยอะๆอัพ DEX เยอะๆด้วยอัพ DEX AGI VIT เป็นหลักนะครับผมอ่ะ status ของอันนี้ของผมก็ง่ายๆนะครับสามารถสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีอะไรนะครับ อันนี้คือของฟรีเนาะของฟรีที่เรามีให้อยู่แล้วเนาะไอ้ส่วนข้างล่างหมวก temp นะครับอย่างน้อยสักบวก6นะครับเพื่อเพิ่ม damage Tiger Cannon 10%แค่นี้เองแล้วก็ตัวคอร์สเนี่ยก็จะเลือกเป็น Sura 2นะครับก็เลือกเอา Sura 2มาแล้วก็คอร์ส booster ทั่วไปนะครับอ่ะ อันนี้คือพื้นฐานที่เราต้องรู้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่คนไม่ค่อยเข้าใจเลยเนี่ยก็คือเรื่อง การ combo นะครับที่การ combo เนี่ยเราต้องรู้จัก3 skill นะครับก็คือ skill Dragon Combo Fallen Empire แล้วก็ Tiger Cannon นะครับจะต้องกด3 skill นี้เรียงกันนะครับผมก็คือ skill ที่1ใช่ไหมครับตัวเป็น Dragon Combo ก่อน ต่อไปเป็น skill ที่2อย่างนี้ใช่ไหมครับ และ skill ที่3Tiger เห็นไหมครับ Tiger ได้1.6 ล้านเห็นไหมครับโอ้1.6 ล้านนี่คือไปตีมอนแมกมาไปตีอะไรเนี่ยยังไม่ได้ buff บีไม่ได้มีอะไรนะครับ1.6 ล้านนี่คือ one hit ได้แน่ๆนะครับนี่คือไม่ชนะท่าไม่อะไรด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่มี buff บีไม่มี buff อะไรเลยนะครับเป็นแค่ buff ทั่วไปพื้นฐาน AB อะไรอย่างนี้ เนาะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ one hit ได้แล้วนะครับแต่ว่าถามว่า combo เนี่ยเราจะมีวิธี combo ยังไงให้มันง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าบางคนเนี่ยก็จะ set macro เนาะแบบว่าให้มันแบบเป๊ะๆวินาทีเลยว่า กด skill นี้ต่อแล้ว skill นี้กี่วินาที skill นี้ต่อแล้ว skill นี้ Fallen กี่วินาทีแล้วก็ Tiger นะครับ แต่บางทีเรา AB ไม่มีหรือว่า buff อะไรบางอย่างที่เราขาดนิดเดียว for status เราเปลี่ยนเนี่ยไอความหน่วงมันจะต่างความหน่วงมันจะเปลี่ยนไป แล้วพอ macro เก่ามันก็จะใช้ไม่ได้นะครับวิธีนั้นก็จะเป็นวิธีที่ ไม่ค่อย ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่ละคนมีความหน่วงมี stat ที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้แบบนี้นะส่วนตัวผมใช้ก็คือสมมติเราเล่นอยู่ใช่ไหมครับสมมติเราเล่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเจอมอนเนี่ยครับไอตัว Dragon Combo เนี่ยให้เรากดมือนะกดมือไปเลยนะกดแบบกดปุ๊บคลิกใส่นะกดปุ๊บคลิกใส่ แค่นี้กดปุ๊บคลิกใส่ ส่วน Fallen เนี่ยผมก็ set เป็น macro ที่ macro ปุ่มหนึ่งอย่างของผมส่วนตัวใช้เป็น macro เมาส์ที่อยู่ตรงปลายนิ้วโป้งนะครับผมแล้วก็กดปุ๊บ กดเป็น macro ประเภทที่แบบกดรัวๆครับกดเหมือนเรากดปั่นกดอะไรเงี้ยกดรัวๆเหมือนเรากดรัวๆไว้เงี้ยปกติเรากดรัวๆใช่ไหมยังไงมันก็ติดอยู่แล้วนะครับเราก็จะกดรัวๆ Fallen ไว้นะครับคือแบบกด skill นี้ก่อน แต่อย่าเพิ่งรีบกดรัวๆนะเรากด skill Dragon ก่อนปุ๊บแล้วก็รัวๆไว้นะครับมันจะออกตอนที่มันถึงเวลาที่ควรจะออกของมันเองนั่นแหละนะครับแล้วพอเรา Fallen ปุ๊บเนี่ยเราก็ย้ายนิ้วโป้งเนี่ยไปกด ตรงอีกจุดหนึ่งนะไปอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เป็นตัว Tiger Cannon นะครับผมก็เราก็ใช้เหมือนกัน Tiger Cannon เราก็กดรัวๆเหมือนกัน แต่ว่าอย่ากดรัวๆ Tiger Cannon ไม่งั้นมันจะออกเป็นอย่างนี้นะไม่งั้นมันจะออกเป็นสดอย่างนี้นะอย่าเพิ่งกด เราจะกดหลังจากที่เรากดเห็นว่า Fallen มันออกแล้ว เช่นเรากดงี้ปุ๊บปุ๊บ ก็คือเรากดเป็น 1 2 3 1 2 3 นะครับ แต่ถ้าเรากดด้วยมือเองเนี่ยบางทีมันอาจจะหน่วงช้านิดเดียวมันก็จะกดไม่ออกใช่ไหมครับแต่ถ้าเรากดเป็น ตัว macro ไอตัวเนี้ยค้างไว้ พอไอตัวนี้ออกปุ๊บเราปล่อยนิ้วโป้งเราปล่อยนิ้วตัวนี้แล้วก็มากดตัวนี้ค้างไว้แทนนะมันก็จะออกเป็น combo อย่างนี้นะปุ๊บปุ๊บ ไอ้ลูกแก้วหมดนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไงก็ออกไม่มีทางพลาดนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องกดถึง 3 ปุ่มนะครับ กดอย่างนี้ปุ๊บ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 มันอาจจะต้องกดถึง3ปุ่ม แต่มันไม่ได้กดต้องมันไม่ได้กดแบบต้องเป๊ะมากไงเราใช้การกดค้างเอานะครับ นี่คือวิธีของผมที่ผมใช้กันนะครับผมก็แค่นี้เราก็จะพร้อมที่จะไปเก็บเลเวลหรือว่าจะไปฟาร์มจะไปอะไรก็ตาม ก็ พร้อมแล้วนะครับผมแค่นี้ก็สามารถไปเล่นได้แล้วโอ้โห damage เหลือๆนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวไกด์จัม175 แล้วเล่นยังไงนะครับสำหรับตัว Sura นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือวันไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ